ตัวใหญ่งามปลาหลดครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ มาพ้อกับบ่าววันแซ่บนัวครับ มาพี่น้องมาแซ่บๆ นำบ่นำบ่นี่ มื้อนี้วันได้เป็นต้มส้มปลาหลดครับพี่น้อง เอาแบบซดน้ำโก้ๆ คือสิคักซั่นเนาะครับผม ใส่บักกอกพี่น้องนี่ ได้บักกอกมาสี่ห้าหน่วยใส่หมดเลยครับ มันก็สิมีเอกลักษณ์ของมันนะครับ ส้มๆ หวานๆ จักหน่อย มือลุยดีขนาดครับพี่น้องครับ ใส่แจ่วพร้อมครับ นี่แจ่วมื้อนี้ก็ใส่บักกอกนะครับ บ่ใส่บักนาวครับ มื้อนี้เอาแบบหอมหวานกันไปโลดครับ แกล้มผักสองอย่างครับ มีเป็นผักชีลาวครับ แล้วก็นี่ ผักกาดหินครับ มาแต่อีสานบ้านเฮาพุ้นล่ะพี่น้อง ต้นงามๆ ดิ หันมาแต่ทางพุ้นครับ ต้นคือยังมันขาด อิหยังก็ขาดปุ๋ยแหมพี่น้องครับ นี่ ต้นน้อยๆ เอาเยาะแยะครับ งามดีขนาด ข้าวเหนียวฮ้อนๆ นี่ โอ้ย คักขนาดนะ นี่ อันนี้บ่าววันนึ่งแล้วใหม่ๆ มาครับพี่น้อง มากินข้าวใหม่เฮา หอมๆ โลดมื้อนี้ครับ จ้ำแจ่วก่อนโลด หอมดีขนาดครับ นี่ แจ่วบักกอกนี่หวานดี หวานหอมนะครับ แซ่บ นี่ใส่เป็นหน่วยจั่งซี้โลด ตัวใหญ่งามปลาหลดครับ เอามาแต่กาฬสินธุ์พี่น้องเนี่ย แม่ค้าของป่าขึ้นมา มีปลาหลด พวกปลาหลด พวกหนู มื้อนี้มีครบหมดนะครับ แต่บ่าววันไปบ่ทันหนู หนูหมด ก็เลยได้กินปลาหลด แซ่บครับ ผักกาดหินกำละ 10 บาท โอ้ คักขนาดเลย เหลือกำสุดท้ายพร้อม ส้มลุยๆ แต่งออกหวานหอม บ่ถึงกับเปรี้ยวมากนะพี่น้อง เปรี้ยวหวานนะพี่น้อง บักกอกมันเฮ็ดให้น้ำจิ้ม น้ำซุปออกหวานๆ นิดนึง กลิ่นบักกอกมันจะไปตัดกลิ่นปลาหลด กลิ่นปลาหลดสิจางลงจักหน่อย แต่มันจะแซ่บอีกแบบหนึ่ง บ่มีหม่องถิ่ม ผักกาดหินมักแซ่บคักครับ เข้ากันคักกับแจ่วบักกอกเนี่ย ป๊าด ใส่ข้าวเหนียวฮ้อนๆ โอ้ บ่อยากพากย์ครับพี่น้องครับ มันดีขนาด มันมีบักกอกหน่วยบ่ทันได้สุกปานใด สามหน่วย เอามาใส่ แซ่บคัก ข้าวติดมือเด้อครับพี่น้องเด้อ เอา หลังๆ ก็ข้าวคือเหนียวคือแต่ มันดีขนาด มันแม่นมันบ่มีก้างเด้พี่น้องเอ้ย มันออกให้เบิ่ง มันปลาท่องโก๋เด้ ปลาหลดครับ <laughs> แซ่บ จั่งกินแบบนี้มันบ่แซ่บ มันต้องมุมโตครับ ป๊าด คักขนาดครับพี่น้องครับ แซ่บ กินยามใดแซ่บยามนั้นครับผม ไปพ้อบ่ได้นะครับนะ ว่าสิไปเอาหนู บ่ได้หนู เอาปลาหลดครับผม เอา จั่งใดพี่น้องเบิ่งแล้วก็จัดนะครับ สิได้แซ่บๆ ครับ ฝากจักหน่อยนะครับ ฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวนำด้วยนะครับ ขอบคุณหลายสำหรับพี่น้องผู้ โอ้ ขอโทษขออภัยครับ เข้ามารับชม เข้ามาติดตามบ่าววัน ขอบคุณหลายๆ ครับผม มื้อนี้วันเดี๋ยวขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ